สวัสดีค่ะ Money Money EP 4 นะคะ ตัวเลขเป็นเรื่องยากจะบริหารเงินยังไงดี วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องเงินแบบง่ายๆ อย่างที่เราเกริ่นกันมาตั้งแต่ต้นๆนะคะ ใน EP ที่ผ่านมา 3 EP ที่แล้วนะคะ เราพยายามจะแบบนำเสนอให้ทุกคนเนี่ยเริ่มปรับความคิดใช่ไหมคะ เริ่มเรียนรู้ว่าเราเนี่ยจะบริหารเงินส่วนตัวของเราแบบไหน แต่คราวนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังยากอยู่ดีใช่ไหมคะ บอกว่าต้องบริหารเงินอย่างนั้นอย่างนี้ แต่วันนี้เนี่ยเงินจะใช้ให้ชนเดือนมันแทบจะไม่พอเลย แล้วเราจะทำยังไง หนี้ก็เต็มไปหมดเลย เราจะมาเริ่มบริหารเงินกันยังไง ตัวเลขเราก็ไม่ชอบใช่ไหมคะ ตำราก็บอกว่าต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะ แหมแค่เริ่มต้นก็ดูมันวุ่นวายยุ่งยากซับซ้อนเหลือเกิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรามาลองดูการบริหารเงิน ตามตำราแต่เรามาปรับใช้ให้ดูไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดกันนะคะ เมื่อเริ่มมีเงินนะคะ เราบอกแล้วว่านอกจากความตั้งใจตั้งแต่ต้นที่เราบอกว่าเราต้องมุ่งมั่นและตั้งใจที่เราอยากจะบอกที่ว่าเราจะมีตังค์ใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญนอกจากความตั้งใจแล้วถัดมาก็คือเราต้องวางแผนค่ะ ก่อนที่เราจะวางแผนเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าสถานการณ์การเงินปัจจุบันของเราตอนนี้มันมีสภาวะเป็นแบบไหน อย่างที่บอกค่ะ เราคิดจะรวย แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าณวันนี้เรายืนอยู่ที่จุดไหนมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการก็คือเราต้องมาดูก่อนว่าวันนี้ทรัพย์สินหนี้สินของเราเนี่ยมันเป็นยังไง ความร่ำรวยนะคะ มันเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยจะต้องเอาทรัพย์สินเราเนี่ยนะคะหักออกจากหนี้สินมันถึงจะเป็นความร่ำรวยสุทธิของเราค่ะ ไม่ได้หมายความนะคะว่าถ้าสมมติว่าเรามีทรัพย์สินมีทั้งบ้าน มีทั้งรถนะคะ มีเครื่องประดับมีสินค้าแบรนด์เนมเต็มตัวไปหมดเลย แล้วจะหมายความว่าเราร่ำรวย ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราร่ำรวยไหม เราต้องไปหักออกก่อนค่ะ ว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยมันยังมีหนี้ตามหลังมาอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ เราต้องมานั่งเริ่มจดบัญชี เพื่อดูสถานการณ์การเงินของเราณปัจจุบัน เริ่มต้นค่ะ เริ่มเอากระดาษขึ้นมานะคะ แล้วจดเลยว่าทรัพย์สินเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ง่ายๆทั่วไปที่คนจะมีก็คือเริ่มจากเงินสดนะ เรามีเงินสดอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ เรามีบ้านอยู่มูลค่าบ้านเนี่ยณปัจจุบันนะคะ มีมูลค่าเท่าไหร่ หมายถึงมูลค่าที่เขาซื้อขายกันในตลาด ไม่ได้หมายความว่าสมมติเราซื้อมา 3 ล้าน แต่จริงๆตอนนี้ขายได้ 4 ล้าน เราก็ต้องเขียนว่ามูลค่าปัจจุบันคือ 4 ล้านนะคะ เสร็จแล้วก็คือรถยนต์ ที่เรามีอยู่ตอนนี้มูลค่าตลาดเป็นเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกค่ะ มูลค่าตลาดณปัจจุบัน ซื้อมา 1 ล้าน มันอาจจะมีมูลค่าเหลือแค่ 800,000 ก็ได้นะคะ แล้วก็เครื่องประดับหรือว่าสินค้าต่างๆที่เราคิดว่าเราสามารถจะแปลงมันเนี่ยไปเป็นเงินสดได้ รวมทั้ง อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราสามารถขายแล้วเปลี่ยนมันเป็นเงินได้ เหล่านี้มันคือสินทรัพย์นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูในว่าสินทรัพย์แต่ละตัวที่เราจดอะค่ะ มันมีหนี้สินตามมาด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ หนี้บ้านยังค้างอยู่ไหม หนี้รถยังค้างอยู่ไหม ยังค้างอีกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ สำหรับปัจจุบันหนี้บัตรเครดิต เราต้องเอามาดูเลยนะคะว่าเรามีบัตรเครดิตทั้งหมดกี่ใบนะคะ แล้วก็จดเลยว่ารวมกันแล้วแต่ละใบแต่ละใบเราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ ไม่ได้หมายถึงหนี้ณเดือนนั้นนะคะ หมายถึงหนี้ของทั้งหมดที่เราใช้ไปแล้ว แล้วเวลาเราไปดูสลิปบัตรเครดิตอะค่ะ มันจะเขียนเลยว่าวงเงินที่คุณใช้ไปแล้วอะเท่าไหร่ ไม่ได้หมายถึงวงเงินที่เราต้องจ่ายในเดือนนี้นะคะ จดขึ้นมาให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาทรัพย์สินมูลค่ารวมทั้งหมดนะคะ หักจากหนี้สินทั้งหมดที่เราอะรวบรวมมาได้ แล้วเราก็เอามาหักลบกลบกัน ถ้าเกิดข้างทรัพย์สินเรานะคะมากกว่าข้างที่เป็นหนี้สิน ถือว่าเรามีความมั่งคั่งละ เราก้าวเข้าไปสู่ความร่ำรวยได้ไม่ยากนักใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยเวลาอย่างที่บอกค่ะ บางทีเรามองแต่ว่าเราอยากจะได้ทรัพย์สินเพื่อแสดงความร่ำรวย โดยที่เราลืมคิดไปว่ามันตามมาด้วยภาระหนี้สินเท่าไหร่ มันง่ายๆกันในการที่เราต้องคำนวณแบบนี้หลักการมันมันเป็นหลักการของการทำงบดุลบัญชีง่ายๆของบริษัทอะค่ะ มันคือหลักการเดียวกัน เราจะต้องรู้สถานะทางการเงินของเรา ก็เหมือนกับบริษัทจำกัดทั้งหลายอะค่ะ เวลาเขาต้องทำบัญชีรายปี เพื่ออะไร เพื่อจะได้รู้สถานะการเงินของบริษัท ณ ปัจจุบัน วิธีการจดเขาก็เหมือนเราเลยค่ะ เขาก็จะดูทรัพย์สินนะคะของบริษัท หักกับหนี้สินของบริษัท รวมเป็น เรียกว่าความมั่งคั่งของเขา หรือส่วนของบริษัท ถ้ามันเป็นบวกก็คือถือว่ามันเป็นมันเรียกว่าไงคะ มันมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้น แล้วก็จะสะสมไปเรื่อยๆ บริษัทเนี่ยนะคะ มันก็จะต้องทำงบดุลเนี่ยประกอบกัน2อย่าง ก็คืองบดุลบวกกับงบกำไรขาดทุน ชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะ งบกำไรขาดทุนคืออะไร มันก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายของเรานั่นเองนะคะ คือเราก็ต้องจดเหมือนกันค่ะ ถามว่าถ้าเกิดว่าบัญชีรายรับรายจ่ายของเรานะคะ มันเป็นบวก คือเราอะใช้จ่ายไปน้อยกว่ารายได้ที่เรามี เงินเราก็จะเหลือใช่ไหมคะ ถ้าเหลือถ้าเทียบกับบริษัทก็เท่ากับว่าปีนั้นน่ะมันมีกำไร กำไรตัวนี้มันก็จะไปโปะเพิ่มอยู่ในส่วนของทรัพย์สินเรา ถ้ามันมีกำไรไปเรื่อยๆทุกปีใช่ไหมคะ ฝั่งของงบดุลเรามันก็จะเพิ่มขึ้นทุกปี อันนี้ก็คือต้นกำเนิดของความร่ำรวยส่วนตัวของเราเทียบกับบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเรา มีสถานะทางการเงินที่ร่ำรวย ก็คือชีวิตไม่ติดลบ เราก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน อย่างที่บอกนะคะ ใน EP นี้ ง่ายๆเลยไปจดก่อนว่าทรัพย์สินเรามีเท่าไหร่หนี้สินเรามีเท่าไหร่หักกบลบกันแล้วเป็นยังไง ถ้าเป็นบวกคุณเริ่มต้นได้ดีแล้วค่ะ แต่ถ้าติดลบสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ คุณต้องหันกลับไปดูรายรับรายจ่ายของคุณว่ามันมีปัญหาตรงไหนทำไมมันถึงติดลบ ก็เหมือนบริษัทอะค่ะ ถ้ามันขาดทุนทุกปีสะสมไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดบริษัทมันก็ไปต่อไม่ได้ มันก็ต้องเข้าสู่สภาวะบริษัทล้มละลายในอนาคต ชีวิตก็เหมือนกันค่ะ ไม่ได้แตกต่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ง่ายๆเลยสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เราก็คือทำยังไงก็ได้ เราจะต้อง รักษา ให้บัญชีรายรับรายจ่ายของเรามันเป็นบวกอย่างสม่ำเสมอ ถ้ามันติดลบก็รีบแก้ปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจบหลักสูตรการทำบัญชีสำหรับชีวิตเราแบบง่ายๆ EP ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำความเข้าใจในเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้นค่ะ